สวัสดีครับ สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยคนที่รักทุกท่านนะฮะแน่สารแหน่เราตอนนี้ผมได้ลื้อมาแล้วนะฮะ แล้วก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อย แต่ถามว่าเสร็จไหมก็ยังไม่เสร็จนะนี่ ดู ท่อยังไม่มีน็อต <laughs> เอาไขควงนะฮะมา นี่ก่อนมาขัดไปก่อนนะครับผม ก็เดี๋ยวจะ ลองนะฮะลองสตาร์ทดูนะครับผม ว่าเป็นยังไงนะฮะอันนี้ เมื่อกี้สตาร์ทไปแล้วทีนึงนะเพราะว่ามันน้ำมันไม่ลงและอีกอย่างหนึ่งน้ำมันมันหนานะใส่น้ำมันไปผิดนะครับผมอันนี้ผมไล่นี่ฮะโอ้โหอันนี้ผมไล่เป็น E20 นะฮะ แต่ตอนนี้น้ำมันในถังเนี่ยมันเป็น 95 นะครับผมเพราะว่า ผมให้พ่อซื้อมาใส่แต่ทีนี้พ่อซื้อมาผิดนะฮะเข้าใจว่าเป็น 95เดี๋ยวดูอันนี้ไม้นะเดี๋ยวผมจะไปทำการนะฮะรีวิวแล้วก็ บอกคร่าวๆนะครับผมการติดตั้งนะฮะระบบ ไม้ตัวนี้นะฮะ มันจะมีอยู่ไม่กี่ตัวหรอกครับก็ตามคลิปที่ผมพูดมาตลอดนะฮะ ผมก็พูดมาเรื่อยๆลองดูกันนะอันนี้แบตใหม่เลยนะ เป็นไง เนี่ยเดี๋ยวดูนะฮะตอนนี้ curve มันจะขึ้นนะแต่ที่น้ำมันไม่ขึ้นเพราะว่าผมไม่ได้ต่อนะฮะเพราะว่า ลูกลอยมันเสีย นะผมเดี๋ยวลองดู แต่แบตลูกใหม่นะแต่เหมือนลูกมันน่าจะใหญ่อะมันตามไม่ค่อยติด นะ เป็นไงนิ่งครับ นี่สังเกตนะฮะ 1,000 รอบนะครับผม ถ้าไปต่ออีกตัวหนึ่งอ่ะมันจะขึ้นไปนี่เลยฮะ 4,000 นะฮะ มันจะขึ้นไป 4,000 3,000 หรืออาจจะไป 6-7,000 นะครับผม มันต่อได้หลายที่ครับผมสำหรับไม้ตัวเนี้ย ไอที่วัดรอบนะ จับนะครับผมเนื่องจากน้ำมันหนาเกินนะครับผม เดี๋ยวต้องถ่ายน้ำมันออกนะแล้วเปลี่ยนใหม่ก็จะประมาณนี้ครับผม โอเคมันตอนนี้ก็ เย็นละ นี่ก็เวลาเท่าไหร่6 โมง 6 โมงจะครึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยว ไปเอาล้อครับผมตอนนี้ผมเอา นำล้อไปไว้ที่ร้านนะฮะ เร่งเขาด้วยว่า เสร็จทันวันนี้ไหมไปหาประมาณ 4-5 ล้านแล้ว ขึ้นซี่นะครับผมซื้อของมาครบแล้วขึ้นซี่ ประมาณ 4-5 ล้านแล้ว ก็ไปได้ร้านสุดท้ายใกล้ๆบ้านนะครับผม ตกม้าตาย <laughs> ไหนอีกทีดิ ดูดิ ลูกมันน่าจะแน่นอะ แม่เบิ้ลมากไม่ได้ฮะ เนี่ยเสียงท่อก็เงียบนะครับผมแล้วก็เป็นเขาเรียกคือหมกกึ่งเปิดนะครับผมเสียงเพราะนะฮะตัวนี้แนะนำเลยครับผม ผมจะมี2สูตรนะเรื่องเกี่ยวกับท่อนะครับผม เป็น แป๊บครึ่งตะแกรงครึ่งนะครับผม กับ ตะแกรงยาวเลยนะครับผม แล้วก็อัดใยแก้วนะฮะแน่นๆนะครับผมเสียงมันก็จะออกแบบนุ่มๆนะ มันจะคล้ายๆท่อหมกครับผมแต่เสียงออกจะออกเป็นลูกกว่า นะฮะแต่ผ่าเปิดนะอันนี้ผ่าเปิด ถ้าหรือเขาเรียกกันว่าผ่าหมกกึ่งหมกกึ่งเปิด แต่สำหรับผมนี่คือผ่าเปิด แต่ว่าทำให้เสียงมันนุ่มนะสังเกตนะได้ยินเสียงไหม นุ่มนะฟังใกล้ๆมันน่าจะไม่ค่อยชัดอะ เนี่ยเสียงใกล้ๆ โอ้โหออกเป็นลูกแล้วครับ เดี๋ยวประกอบเสร็จก็ต้องทำความสะอาดนะครับผม ที่แรกว่าจะซื้อโครงใหม่ไปมาไม่ซื้อละ เอาโครงนี้แหละ เดี๋ยวเก็บภายนอกเอานะครับผมตอนนี้เครื่องน่าจะจบแล้วเดี๋ยวเก็บภายนอกนะครับผม แล้วก็เหลือปั๊มน้ำมันเครื่องตัวหนึ่งอันนี้ปั๊มเดิมติดรถนะฮะก็ประมาณ20กว่าปีละ คันนี้นะฮะซื้อมา โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมนี่ตอนนี้เครื่องน่าจะความร้อนได้ที่แล้ว นี่นะฮะ รอบเครื่องก็ไม่ขึ้นสูงกว่านี้แล้วฮะ โอเคเดี๋ยวยังไงตอนนี้มันเบิ้ลไม่ได้นะเพราะว่าหนึ่งเลยมัน เริ่มจะมืดแล้วด้วยนะฮะก็ เหมือนหูชาวบ้านเขา แล้วก็อีกอย่างน้ำมันมันหนานะฮะเบิ้ลไปเดี๋ยวมันไม่ติดมือเดี๋ยว ท่านผู้ชมจะหาว่าไม่ดี <laughs> นี่ฮะปลูกสะระแหน่มานานนะฮะเป็นปีอย่าเรียกว่าเป็นเดือนนี้เขาเรียกเป็นปี โอเคก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวขอไปเอาล้อก่อนนะครับผมมาใส่แล้วก็วันหลังจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ โอเคครับไปครับสวัสดีครับ